สวัสดีค่ะ Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะ ก็วันนี้นะคะ เรามาเล่นเป็น Pick a Card กันนะคะ topic วันนี้ก็คือทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะคะซีมี3กองให้เลือกนะคะ จากซ้ายมาขวานะ ก็อันนี้จะเป็นกองที่1นะคะ กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ1ถ้วย1ดาบแล้วก็1ไม้นะคะ ก็มีทั้งหมด3กองนะคะ ก็เวลาเลือกก็ให้ตั้งจิตให้ดีนะคะ เลือกกองที่ดึงดูดที่สุดเพียง1กองนะคะ แล้วก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงาน vice versa สลับฝ่ายกันก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ที่ description ด้านล่างนะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe กับช่องซีด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็จะเป็น1ถ้วยนะคะ Ace of Cup เนาะ ก็เดี๋ยววางไว้ข้างๆนะคะ โอเค ก็ topic ของซีนะคะ วันนี้ก็คือที่ ลืมแป๊บนึงนะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะคะ การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนใครที่อยากจะไม่พลาด ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ โอเค ก็ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ เราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะ จะเอาเป็นพวกแบบราศีกับธาตุเท่านั้นนะคะ จะไม่เอาพวกดาวเดวอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเนาะ ราศีสิงห์นะคะธาตุไฟ สิงห์ธาตุไฟนะคะ ตุลนะคะธาตุลม เมษธาตุไฟ ธนูธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุลมทั้งหมดนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ โอเค ตั้งกล้องแป๊บนึงนะ รู้สึก ตรงเรียง ซีก็สายตาเอียงก็มองไม่เห็นเฮ้ย โอเค ตอนนี้น่าจะเห็นเนาะ น่าจะได้ละ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอ้ย ตัวเลขที่เกี่ยวข้องลืม <laughs> ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ มีเลข1 เลข5 เลข7 เลข9 และ25นะคะ โอเค ก็ เดี๋ยวก่อน มา ตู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  เราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับเรานะคะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะ เรามาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรเหตุใดเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ มาดูกันเนาะ มาดูซิว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับตัวเรานะคะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับตัวเรานะ ขาตั้งกล้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกเอียงไหม รู้สึกถึงความเอียงกันไหมคะทุกคน อ่ะมาดูกันนะคะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจน Three of Cups นะคะ โอเค Queen of Swords นะคะ Empress คนคนนี้ <laughs> ที่เขาไม่ยอมชัดเจนกับตัวคุณเพราะอะไรรู้ป่ะเขายังรักในอิสระอยู่นะคะยังรักอิสระอยู่ยังอยากที่จะโสดยังอยากที่จะแบบใช้ชีวิตแบบอ่ะสังสรรค์กับเพื่อนไปเรียนไปทำงานแล้วก็มาเจอเพื่อนไปดื่มไปนู่นไปนี่ในแบบของเขาหรืออาจจะแบบอยากจะอยู่กับครอบครัวของเขาก่อน ครอบครัวหรืออาจจะเป็นพ่อแม่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครอบครัวของเขาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือเขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับตัวเราเพราะเขายังอยากที่จะสนุกสนานตามความต้องการของเขาอยู่ตัวเขาเองอะรู้สึกเงียบเราเนี่ยทำไมเขาถึงแบบติดสถานะนี้เขารู้สึกเงียบเราคะ Devil นะคะ Devil Wheel of Fortune แล้วก็สี่ไม้เขารักคุณนะ คนคนนี้เขารักคุณค่ะแต่เขายังอยากที่จะโสดอยู่เฉยๆ <laughs> คนตีน ขออภัยค่ะคือมันเป็นอารมณ์แบบ เขายังอยากที่จะโสดยังอยากที่จะใช้ชีวิตแบบ ทำอะไรไม่บอกหรือว่าไปเที่ยวกลางคืนไปดื่มเหล้าไปกินเหล้าไปอะไรต่างๆอยู่นะคะเขายังติดนิสัยตัวเองติดเพื่อนติดอะไรอย่างนี้อยู่เลยทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเขายังไม่มีเวลาให้เราขนาดนั้นยังไม่มีเวลาที่จะแบบ ไปไหนคือยังไม่พร้อมที่จะแบบโดนบงการชีวิต <laughs> ยังไม่พร้อมที่จะโดนบงการชีวิตหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบ ให้ใครมาแบบ ห้ามนู่นห้ามนี่เขาคือเขารู้ว่าถ้าเป็นแฟนอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะห้ามนู่นห้ามนี่และทีนี้เขายังอยากที่จะแบบใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีแบบฟรีดอมอยู่นะคะเลยทำให้เขาแบบเลยทำให้เป็นเหตุที่แบบเขายังไม่ชัดเจนกับตัวคุณนะคะแต่เขารักคุณนะเขารักคุณแน่นอนแต่เขาขอแบบขออยู่แบบนี้ไปก่อนนะยังไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนได้นะขอให้คุณเข้าใจเขาด้วยนะคะขอเขาแบบ พร้อมมากกว่านี้ก่อนแล้วเขาจะแบบเป็นฝ่ายที่แบบขอเราชัดเจนเองนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่1นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับตัวคุณนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวไลน์มาหาซีได้เลยนะคะก็สวัสดีซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคนที่เลือกไพ่ Ace of Swords นะคะหรือว่า1ดาบนั่นเองนะก็1ดาบนะคะใบนี้นะ โอเคเดี๋ยวไว้ตรงนี้นะคะ topic ในวันนี้ก็คือทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะคะก่อนเริ่มทำนายขอคนละ1ไลค์1แชร์กด1ติดตามนะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะโอเคแล้วก็ การอ่านซีเป็นการอ่าน general reading นะคะจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์ที่ description box ด้านล่างนะคะ <laughs> ลิ้นพันไม่ใช่ลิ้นพันลิ้นแข็ง <laughs> ใครอยากดูดวงส่วนตัว ID ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะสามารถเลื่อนๆหาดูได้เนาะ โอเคก็ มาดูกันก่อนนะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะ จะเอาเป็นพวกราศีกับธาตุนะคะถ้าเป็นพวกดาวต่างๆจะขอไม่เอาขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคลิปนี้เลย <laughs> บางคนไม่รู้เต็มดาวอะไรอย่างเงี้ย กรีดไพ่ก่อนนะ อ่ะ พฤษภนะคะธาตุดินพฤษภธาตุดินนะคะ ตุลนะคะธาตุลม ธนูนะคะธาตุไฟ ธนูธาตุไฟ เมษธาตุไฟโอธาตุไฟแรงเหมือนกัน ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะมีนกรกฎพิจิกนะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะเลข1เลข2เลข7เลข9เลข24นะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะคะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับคุณ มาดูเหตุผลของเขากันว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะคะ มาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับคุณนะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับคุณคะ Empress นะคะ Empress Wheel of Fortune 9ถ้วย เหตุผลที่เขายังไม่ยอมชัดเจนกับตัวคุณเนี่ยซีมองว่าตัวเขาเองอะค่ะรู้สึก happy กับความโสดของเขา happy กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เขาดูแบบ หรือว่าเขาอาจจะ happy กับสถานะตอนนี้แล้วเขารู้สึกว่าแบบสถานะตอนนี้มันก็ดีนะไม่จำเป็นต้องแบบเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันก็ได้คือเขารู้สึกว่าตอนนี้มันก็โอเคมันก็ดีอยู่แล้วอะมันดีอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปทำไมนะคะซีบอกได้เลยนะว่าความคิดแบบนี้คือความคิดของคนเห็นแก่ตัวนะคะทุกคนจะว่าซีไงก็ได้แต่ซีรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวผู้ชายผู้หญิงคนนี้เห็นแก่ตัวนะคะเขารู้สึกว่าแบบตอนนี้มันก็ <laughs> ตอนนี้มันก็เคแล้วอะทำไมต้องแบบ ชัดเจนอะไรเบอร์นั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันตอนนี้มันก็ happy มากๆแล้วไม่จำเป็นต้องแบบ ขนาดนั้นป้าอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยซีก็เลยรู้สึกว่าแบบ สิ่งที่คุณต้องทำณปัจจุบันนี้ก็คือคุณต้องทำใจรอและผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เขามีความเป็นตัวตัวเองมากเกินไปนะคะมาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะรู้สึกหมั่นไส้ หกไม้อะหกไม้อะหกไม้นะคะหกไม้สองดาบนะคะหกไม้สองดาบ หกไม้สองดาบแล้วก็ King of Wands คนคนนี้รักตัวเองมากๆนะคะเขาก็รู้สึกกับคุณนะแต่ทีนี้ซีรู้สึกว่าตัวเขาเองก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังรู้สึกซีรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะเขาก็ยังแบบ เรียกว่ายังไงดีอ่ะ เห็นนะ Gemini Tarot ซีรู้สึกว่า คนคนนี้ก็ยังแบบ ยังอยากที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวของตัวเองยังอยากที่จะแบบโสดอยู่หรือว่ายังอยากที่จะแบบ เอาปัจจุบันก่อนยังไม่มองถึงอนาคตข้างหน้ากับตัวคุณเขายังไม่ได้วางแผนอนาคตกับตัวคุณนะคะ ประมาณนี้อันนี้คือเหตุผลของเขานะคะซึ่งซีไม่ค่อยชอบเหตุผลนี้สักเท่าไหร่นะรู้สึกว่ามันดูเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะคะ รู้สึกมันดูเห็นแก่ตัวไปนิดนึง ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ Ace of Swords นะคะหรือว่ากองที่2นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะกองสุดท้ายแล้วก็จะเป็น Ace of Wands นะคะหรือว่า1ไม้นั่นเองนะคะก็เป็นไพ่ใบนี้เนาะโอเคค่ะก็ก่อนเริ่มทำนายขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามจากคลิปดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะหรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ลองเลื่อนๆหาดูนะคะโอเค เขาปิดตรงนี้ก็คือทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนะคะทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนนั่นเองนะคะโอเคก็ เป็นการอ่าน general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ มาดูค่ะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะซีจะเอาเป็นพวก ราศีกับธาตุนะคะเพราะว่าซีจะไม่เอาเป็นแบบที่เป็นดวงดาวหรือว่าอังคารนะคะเพราะว่าซีรู้สึกว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วก็บางคนก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบงั้นเอาเป็นแบบพวกนั้นละเอาเป็นแบบปกตินะคะเหมือนทุกทีที่ซีทำเนาะ ธาตุลมทั้งหมดนะคะเมถุนตุลกุมเมถุนตุลกุมนะคะกรกฎนะคะธาตุน้ำ สิงห์นะคะธาตุไฟ เมษนะคะธาตุไฟ แล้วก็กันนะคะธาตุดินเนาะ โอเค มาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะเลข1เลข4เลข5เลข6และ25นะคะ โอเคมาเราจะมาดูกันนะคะว่า ทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับคุณนะคะเราจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกันนะมาดูกันค่ะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับตัวคุณกันนะโอเคมาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนสักทีทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนเดี๋ยวดูซิ King of Wands นะคะ King of Wands สี่ดาบ Hangman ซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะเคยเจ็บเคยเสียใจเคยผิดหวังในความรักมาก่อนเขาน่าจะเคยเจ็บมาก่อนนะคะเป็นคนที่มีบาดแผลมานะคะมีแผลใจอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจจะเคยรักคนคนนึงมาหรือว่าเคยคบกับคนคนนึงมานานอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกกันเขาก็เลยแบบฝังใจอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เลยทำให้เขากลัวทำให้เขา panic นะคะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นซ้ำกับตัวเราอีกและตอนนี้เขายังโฟกัสที่เรื่องของการเรียนการงานอยู่นะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมั่นคงมากกว่านี้ก่อนถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็อาจจะแบบ กล้าที่จะขอชัดเจนกับตัวเราเองนะคะ เหตุผลเขาไม่ยากเลย1เขากลัว panic กลัวว่ามันจะเกิดซ้ำรอยนะคะ2เขายังโฟกัสในเรื่องของการเรียนหรือว่าการงานอยู่นะคะเป็นคนบ้าเรียนบ้างานอยากแบบมั่นคงมากกว่านี้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย ไหนดูซิว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะณปัจจุบันเขารู้สึกไงกับคุณนะคะมาดูกันนะ สี่ไม้นะคะสี่ไม้ สี่ไม้นะคะแล้วก็อะไรเอ่ย1ไม่ใช่1ค่ะ Page of Cup นะคะเด็กถือถ้วย แล้วก็สี่เหรียญ คนคนนี้นะซีบอกได้เลยนะคะว่าเขาอะรักคุณนะเขารักคุณเขาชอบคุณนะคะแล้วก็หึงหวงคุณมากๆนะคะแต่เขาไม่ใช่คนที่แบบจะแสดงออกทางความรักอะเขาเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ keep look keep อาการอะไรเงี้ยเลยอาจจะทำให้คุณแบบดูไม่ค่อยออกว่าจริงๆแล้วแบบเขารู้สึกไงกับฉันกันแน่อะไรเงี้ยนะคะแต่ซีบอกได้เลยนะยืนยันนอนยันเลยว่าเขาอะรักคุณชอบคุณแน่นอนนะคะแล้วก็หึงหวงคุณมากๆนะคะคนคนนี้เป็นคนปากไม่ตรงกับใจแล้วก็ปากแข็งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดจาไม่ดีพูดจาทำร้ายจิตใจคุณหรือว่าไม่บอกอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องคิดมากนะคะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขานะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามคลิปดูดวงซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย